เสร็จธุระของป้าตาแล้ว ก็ต้องเดี๋ยว สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้อง ไปค่ะคุณลุง ป้าตาไปซื้อกล่องพัสดุ ที่ไปรษณีย์ เดี๋ยวจะมาเตรียมอัดขนมไปให้น้องอิ่ม แล้วก็ เช้าเมื่อเช้า เราได้ใส่บาตรพระ กี่รูปคุณลุง
ใส่บาตรพระวัดบ้านค่ายทั้งหมด
สามรูป
สามรูป
หลวงตาฝน พระตีลงสีข้าว
อ่า
แล้วก็ท่านพระครูไม่อยู่นะคะ เออรู้สึกจะไม่อยู่จนถึง ถึงไหนอะ ปีปีปริวาสที่วัดบึงต้นชัน ท่านก็คงจะไปสอนกรรมฐานแหละ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ป้าตากับคุณลุงแดงลากิจ ก็ต้องบอกทุกท่านเลยนะคะว่าขอลากิจนะ เอ่อ ดูว่าเราจะ
ทำธุระ
ไปที่ไหน กันนะคะ แล้วก็เราก็จะถ่ายรูปคลิปมาให้ดูเนี่ย เอาละทีนี้ก็ เดี๋ยวป้าตาให้ดูถนนดีกว่าเนาะ แล้วเราก็จะไป หาน้ำมันเลยนะคะ สิบเอ็ดโมงห้านาที ไปกันซะเลย อ๋อ เมื่อกี้ป้าตาก็ เอื้อมมือไปหยิบ ของมา เมื่อกี้บอยเอา ปลาสลิดจากสุพรรณบุรีมาฝาก ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราก็ กลับมาก็ทอดถวายพระเนาะ
จะได้จะได้ทำบุญด้วย
ใช่ บอยก็ให้อานิสงส์ผลบุญไปด้วย อีป้าตามานั่งตรงนี้ อากาศร้อน วันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมนะ
วันนี้ร้อนร้อนผมอ้าวด้วย
อืมอบอ้าว หลายวันมาเนี่ย เห็นไหมอากาศร้อนท้องฟ้าสีสวยเชียว พรุ่งนี้วันเสาร์ป้าตาไปประคบร้อน เลื่อนมาเลื่อนจากวันอาทิตย์มาเป็นวันเสาร์ แล้วก็อีกอย่างอ่ะ คือป้าตา ออกไปไหนมาไหนตอนแดดอย่างนี้ไม่ได้นะคุณรู้ใช่ไหม จะเกิดอาการ เวียนหัว แล้วยิ่งถ้าเกิดไปเจอต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรใส่แมสน่ะ โห ไม่ไม่
ใจไม่ออกไม่ทัน
ใช่ หายใจไม่ทัน มันก็เลยในกระเป๋าต้องพกอะไรมากมายก่ายกองก็ไม่รู้ทั้งออกซิเจนทั้ง ทุกอย่างอ่ะ วันนี้ป้าตา นำสินค้าที่ตัวเอง ใช้ แล้วดีจึงบอกต่อ มาถึง กัลยาณมิตรทุกท่านที่จะอนุเคราะห์ ป้าตา นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่านี่คือ ผงซักฟอก เพียวนะคะ เพียวแช่ผ้าขาวขาวสะอาดแช่ผ้าสีสีสดใสนะคะเนี่ยเราใช้แล้วดีเนี่ยเราจึงบอกต่อทุกท่านนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีทั่ว ประเทศไทยนะคะ อ๋อสำหรับเพียวเนี่ย เอ่อป้าตาต้องคิดค่าส่งนะคะแต่ถ้าเป็นในระยองป้าตาไปส่งให้ฟรีนะคะแล้วก็นี่ดั้งเดิมที่เราใช้กันมาเลย มิสซิสวาวนะคะฟองน้ำขจัดคราบ ที่มันติดในห้องน้ำสีเหลืองพวกนี้ ขัดนะคะ มันขัดขัดไปนะคุณมันจะหายเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟองน้ำมันจะหายไปเองนะมันจะเหลือน้อยเหลือน้อยลงเนี่ยเพราะว่ามันมัน มันถูกขัดถูกถูกเขาเรียกว่าอะไร กำจัดคราบได้ได้หายเลยแหละแล้วก็สเปรย์พ่นปาก โอเคเคลียร์ สบู่เอ่อสเปรย์พ่นปากสมุนไพรนะคะเนี่ยค่ะยับยั้งเชื้อโรคก่อนลงคอนะคะนี่ป้าตาก็ใช้แล้วดีจึงบอกต่อนะ แล้วก็มี สบู่ กองสบู่กองบุญนะคะเมื่อก่อนเป็นสบู่กล่องสีแดงนะคะชื่อสบู่ว่าบัวชมพูนะคะอันนี้เขาเปลี่ยนกล่อง เป็นสีขาวและเขาใช้คำว่าสบู่กองบุญนะคะวัดยานรัตนาราม อันเนี้ยอนุ เคราะห์ป้าตาแล้วยังได้ร่วมบุญกับที่วัดยานรัตนารามอีกด้วยนะคะ อันเนี้ยก็ส่งฟรี เหมือนกันนะคะ แล้วก็ กระเป๋าป้าตานี่กระเป๋าโดเรมอนนะคะ นี่คือวิตามินซีนะคะ ทานหลังอาหารเช้านะคะ เนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ย ลองดูนะคะ ของป้าตา ป้าตาใช้เนี่ย ก็ช่วยกัน เพราะป้าตาซื้อมาเขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อมายกกล่อง ซื้อมาในราในราคาที่มันถูก และเราซื้อมาเยอะ แล้วเราก็เลยแบ่งปันกัน และนี่ก็คือ ยาสีฟันที่ใช้เพียงแค่เมล็ดถั่วเขียวนะคะ Wonder Smile มดดำใช้ป้าตาใช้นะคะ อันเนี้ย ก็บอกป้าตาได้นะคะป้าตาอยู่ในระยองป้าตาไปส่งให้ฟรีเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วก็มี อันนี้ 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 นี่คือ มิสซิสวาวนะคะ ขจัดคราบเขม่าและไขมันที่ติดแน่น บนเตาแก๊สบนเตาแก๊สอันนี้แหละค่ะ เนี่ยป้าตาก็ใช้แล้วดีก็บอกต่ออีกของดีเราต้องบอกต่อนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ป้าตาใช้แล้วดี แล้วเราก็เอามา มาแบ่งปัน อย่าใช้คำว่าจำหน่ายเลยเราเอามาแบ่งปันกับทุกท่าน นะคะ นี่ แต่สิ่งที่ป้าตาทำเลยเนี่ย ทำเลย มันก็จะมีนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แก้ว แก้วเส้นทางบุญของฉัน นี่ใบละเท่าไหร่คุณลุงแดง
เก้าบาท
ใบละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มันก็จะมีสีฟ้า นี่ สีฟ้า แล้วก็จะมี สีนี้ก็เป็นสีเขียว เห็นไหมคะ นี่ นี่คือสีเขียว เป็นสีพาสเทลนะคะ
เราก็ถามว่าเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีหรือเปล่า
ส่งฟรี อันนี้ส่งฟรีค่ะ อันนี้ส่งฟรี แล้วก็นี่ก็คือสีชมพูอมส้ม เห็นไหมคะ นี่สีชมพูอมส้มนะ แล้วก็เป็น สีเทา เห็นไหมคะ เนี่ย ใช้แล้วดีจึงบอกต่อนะคะ เสื้อ มีเสื้อเส้นทางบุญของฉันอยู่ด้านหลังหยิบไม่ถึง มีสีขาวกับสีดำ เสื้อเส้นทางบุญน่ะ ตัวละร้อยเก้าสิบห้าบาท ก็ส่งฟรีนะคะ ทั่วราชอาณาจักรไทย แก้วก็ส่งฟรี เนี่ยค่ะ สินค้าที่เราใช้แล้วดี เราจึงบอกต่อและอยากให้ทุกท่านได้ช่วยกันอนุเคราะห์ป้าตาหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มีแค่นี้สำหรับที่เราที่เรา ป้าตาอยากจะมีรายได้เป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะรายได้ที่จะได้นำ มาเป็นกองทุนในการทำบุญ ก็จะมีบวชพระ งานศพ แล้วก็ค่าไฟตามวัดต่างๆที่เส้นทางบุญผ่านนะคะ เนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวดูถนนได้แล้ว อืมแดดเปรี้ยงเลยนะคะ ระวังมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ ขับรถขับรา เว้ป้าตาเนี่ยเป็นคนที่ขับรถแล้วจะสอนทุกคนเลยว่า เวลาเราขับรถเนี่ย ให้เรานึกถึงเงิน เงินในกระเป๋าของเราด้วย เงินในธนาคารของเราด้วย ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ที่จะต้องไปทำให้ใครเขาตาย หรือ ไปเป็นภาระกับใครเนี่ย เราดูเงินของเราด้วยว่าเรามีพอที่เราจะ จ่ายไหม อย่าไปคิดว่า เราขับรถแล้วเราถูกอยู่ตลอดเวลา มีอุทาหรณ์ต่างๆที่ก็เป็นมาให้เอามาปฏิบัติแล้วให้เอามาคิดพิจารณาดูว่า เราสมควรไหม ถูกไหมคุณแดง มีเงินติดตัวร้อยหนึ่งขับรถซิ่งก็ไม่ได้นะ อันตราย เพราะเดี๋ยวนี้เห็นไหมที่ว่ารถไปชนท้ายเขาขึ้นมาน่ะ ถึงบอกไงคะว่าขับรถอ่ะ ป้าตาเนี่ยบอกเลย เราอย่าไปชนใครเขา แต่ใครเขาจะมาชนเราอ่ะ มันเรื่องของเขา เขามีปัญญาจ่ายก็ให้เรื่องของเขา ไม่มีจ่ายก็ว่ากันไปตามกฎหมายถูกไหมคุณ น่ากลัวนะ วันนี้รถ อ๋อ วันนี้วันศุกร์ เหมือนรถจะพลุกพล่าน เมื่อกี้ก็ ลูกพี่เข้ามาตั้งด่าน <laughs> ดูแลความเรียบร้อย
เออทำเออทำงาน
แล้วบางทีก็เห็นฝึกตำรวจใหม่ด้วยนะ
อ่าใช่ดิ
อืม
ผมจบใหม่ๆมี อันนี้ต้องตอนนี้วันนั้นตั้งตรงนู้น
โอ้
รถติดเยอะไงมันตั้งนี่มา
ตั้งหลายจุดเกินไปมันก็ไม่ดีนะ
ใช่เขาเขาเลื่อนเขาเลื่อนอยู่นู่นไง
เหนื่อย เหนื่อย
อ่าทำงานมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้าง
เออหนู ไม่เอาถ้าเหนื่อยจะ มา วันนี้คุณลุงแดงมี เอ่อปลากระพง ผัดพริกแแหละผัด ปลากระพงผัดพริกแกง นะคะ ส่วนป้าตาก็เมื่อเช้าก็กิน ไข่พะโล้เหลือจากพระ เมื่อเช้ามีไข่พะโล้กับ ขนง แกงขนงสับปะรด ตอนแรกหนูว่าขนงสับปะรดอ่ะมันคล้ายหน่อไม้นะ
ก็แกงเนื้อแกงหมูได้นะ
ใช่ แกงหมู มาระยองสมัยก่อนเขาบอกแกงหมูใส่มะเขือเม็ดนะ
เออไม่ถึงหรอกครับมะเขือพวง
เออแกงหมูใส่มะเขือเม็ดนะ ไปไหน ขับรถไปทางนี้รถตกกระลุก กระลุกคืออะไรวะป้าตางงมากเลยสมัยก่อนเนี่ย
บอกไปทางนี้กระโหลกมันเยอะนะ
เออ
บอกงี้
กระลุกกระลุกกระลุกคือหลุม
อ่า
อุกาบาตเนี่ย ใช่ไหม
คือหลุมมันเยอะ
หลุมเป็นหลุมอุกาบาตอ่ะ
แต่เราเอ๊ะ
เนาะ
มาเลย อ้าวนี่มายอยใหม่นี่เลย ไปกับพี่แจ๋ว ไปที่ตลาดไปเจอแมงกะพรุนนี่แหละเขาใส่ปี๊บมาก็ดองเป็นปี๊บมาเลยว่า เราไม่รู้จักเลยเราก็สะกิดพี่แจ๋วเลยว่าคุยพี่แจ๋ว ที่นี่เขามีโอ้โหเนื้อเค็มเป็นปี๊บเลยนะพี่แจ๋วก็เอ้ยอย่าพูดไปนะอาก็ไม่ใช่หรอกนะ มันก็เรียกแมงกะพรุน
เนื้อเค็ม
แต่เราด้วยโอ้ยกินกินกินเนื้อเค็มแล้ว เนื้อเค็มใส่ปี๊บมาเป็นปี๊บเลยแต่สีแดงๆอ่ะ เออแล้วแล้วยิ่งหนาน่ะใคร เพื่อนพี่แจ๋วหรือใครไม่รู้จักเล่าให้ฟังนะ
เหมือนป้าตา
เขา เขาไม่รู้ทำไงกินเขาเอาไปเอาไปย่างไฟ
หนูก็เอามาย่างไฟกันเลยนะหายหมดเลยอ่ะ
หายหมดเลยเว้ยบอกเอ้าเขากินทั้งนั้นแหละ
แล้วก็ ป้าป้าตาจำได้ว่าตอนนั้นมาอยู่บ้านคุณน้ากันใช่ไหมคุณน้าเขาต้มไอ้นี่
ข้าวต้มหมึกอ่ะ
ต้มหมึกดำ
อ่าหมึก
หมึกเป็นสีดำเลยอ่ะ
หมึกน้ำดำอ่า
หมึกน้ำดำอ่ะ
เขาไม่เอาขี้ออกไง
ไอเราก็ตื่นมาตอนเช้าชงกาแฟกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็เออ เก็บถ้วยจงถ้วยจานล้างเลิงให้ดีเลยหมึกสีดำนะเราก็เออสงสัยมันคงจะเสียก็เททิ้งเลย
จ้า
แล้วก็
หม้อล้างอย่างดี
หม้อล้างเสร็จเรียบร้อยตกกลางวันนะกลับมาตา เห็นหม้อหมึกไหม หมึกอะไรคะ ที่ต้มอยู่บนเตาอ่ะ อ๋อมันเสียแล้วค่ะดำปีเลย แล้วอยู่ไหนหนูเอาเททิ้งแล้วค่ะล้างเรียบร้อยแล้วหม้อ น้าบอกว่าโอ้ยนั่นแหละของดีนะเขาเรียกหมึกน้ำดำเขาต้มเขาต้มทั้งขี้เลยเหรอ
เออต้มไอ้ไอ้หมึกมันน้ำดำมันออกอ่ะ
เขาบอกโอ้ยหนูไม่รู้ดิคะเราเราคิดว่าเออคนที่นี่กินแปลกนะขี้เคอไม่ล้างใช่ไหมขี้หมึกอ่ะ เพราะเราบ้านเรานี่ล้างหมึกนี่ต้องลอกลอกไส้ออกมาควาดไอ้ที่เป็นหมึกเบือกนี่ถูหมดเลยนะ แล้วก็เลยแบบโอ้เฮ้ยคนระยองกินขี้หมึกเว้ย
ลอก เขาไม่ต้มเดี๋ยวเขาเขาทุบกระเทียมทุบอะไรใส่นะ
อืม
ทำพริกไทยใส่พริกไทยกระเทียม มันก็จะออกหวานๆเค็ม
อ่า ไม่ชอบเสียงรถแบบนี้เลย วันนี้ก็ทำทำทำอะไรนะทำเพลง เรียวหรือริวนะ ให้น้องอิมส่งไปให้น้องอิมดู บอกว่าเนี่ยทุกครั้งที่ที่พ่อรู้ว่าฝนตก ที่นู่น มีพายุที่นู่นน่ะ ใช่ไหม ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธออ้วนไปหรือเปล่า นั่นน่ะก็บอกลูกว่าเนี่ย ไม่ใช่เธอผอมไปหรือเปล่านะแม่ถามว่าเธออ้วนไปหรือเปล่า ก็อยากให้เขาเล่าสู่ว่าเขากินดีอยู่ดีไหม อันนี้เราก็ วัดตะพงแล้วนะ เออวันนี้คุณพูดคำนี้หนูอย่างชอบเลย คุณบอกเลยคนเราทุกวันเนี้ย มันมีแต่คำนินทากันทั้งนั้นน่ะ
ใช่
ไม่ต้องดูใครหรอก
พระพุทธรูปอยู่เฉยๆโดนนินทาเลย
คุณลุงบอก พระพุทธรูปอยู่เฉยๆยังนินทาเลย ยังโดนนินทาเลย
เออเรานี่หูยาวไป
หน้าบึ้งไปหูยาวไปมือใหญ่เออว่า
นะ เออ
นับภาษาอะไรล่ะ บอกว่าเออนะคนเราเนี่ย เขาจะว่าอะไรก็ให้เขาว่าไปเขาเรายังบอกเลยคนเราอ่ะรู้เรื่องเราจากปากคนอื่นน่ะมันน่าแปลกมันมันก็น่า มันก็น่าเสียใจนะแต่ถามว่าไม่
รู้จริงมั้งไม่รู้จริงมั้ง
เออ อย่างตัวป้าตาเนี่ยวันนี้ป้าตาใส่บาตรแล้วป้าตาคติธรรมของป้าตาคือ ถ้าจะให้ระวังความเสียใจน่ะระวังได้เร็วระวังได้ง่ายนะเพราะมันเสียใจแค่ครั้งเดียวถูกไหมคุณแดง
อ่า
มันเสียใจแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าความน้อยใจสำหรับป้าตาเนี่ย ยังไงมันก็ยังอยู่อ่ะมันวางไม่ลงหรอก ทุกวันนี้ก็ได้แต่เพียงทำใจ การทำใจของเราแต่บางครั้งที่เราผ่านเรื่องที่ ที่เรารู้สึกว่าเราน้อยอกน้อยใจเนี่ย มันก็ยังจะมีสะกิดนะแต่ถ้าเสียใจอ่ะคือมันเสียไปครั้งเดียวไงมันจบ เสียใจคือเสียเสียครั้งเดียวแล้วจบไปอ้าวคุณลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกว่าอ้าวคุณลุงทำไมจอดไฟแดง พอจอดไฟแดงเสร็จเรียบร้อยเราสองคนก็ต้องบอกว่า
อ่า
เนี่ย อ๋อวันนี้เร็วนะสิบเอ็ดโมงยี่สิบยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วใครยังไม่สั่งอาหารก็รีบไปสั่งเถอะนะแล้วก็ ก่อนทานอาหารก็ล้างมือล้างไม้ อย่าลืมนะคะ โควิดยังอยู่นะ โควิดยังอยู่ เดี๋ยวนี้พอเป็นปุ๊บลงปอดทันทีเลย เราก็เลยบอกว่าให้ดูแล ดูแลร่างกาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บางคนก็ทำงานจนลืมกินข้าว เหมือนสมัยก่อนน้องอิ่มอะนะ เราก็เลยบอกว่า อาหารเช้าอาหารกลางวันมีประโยชน์นะคะ แต่อาหารเย็นไม่มีประโยชน์ เหมือนป้าตาเนี่ย พอหลังเพลมันไม่ใช่หลังเพลนะ พอหลังสิบเนี่ย ตอนนี้ของป้าตาเนี่ยป้าตาหยุดแล้วนะ เหลือทานแต่น้ำอย่างเดียว แล้วก็สิบเอ็ดโมงนี้ป้าตาไม่แตะอาหารแล้วนะคะ แล้วก็นู่นเลยไปพบกันใหม่คือตอนเช้า วันนี้ทานอาหารเร็ว ทานว่าตอนประมาณสัก เจ็ดโมงเนาะ เจ็ดโมงข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ